อีกหนึ่งนางเอกหมอลำคนรุ่นใหม่ ที่ถือว่าแจ้งเกิดบนเวทีเสียงอีสานได้อย่างสง่างาม ผ่านการประกวดฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่ง นั่นก็คือ น้องน้ำผึ้ง ฉัตรฤดี รับบทสาวบัวตอง บทเดียวกันกับนางเอกปานดำคำคูณในอดีต ของลำเรื่องต่อกลอนสุดโด่งดังอย่าง
หน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดีแล้วเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ
วงเวียนชีวิต ปลายปากกาของคุณแม่นกน้อยอุไรพร นับเป็นสาวสวยน่ารักเสียงดี ร้องได้ทั้งเพลงลูกทุ่งและหมอลำสาวบัวตองน้องคนสุดท้องของบุญทองและบุญจันทร์
จอสิมาขอตั้งหลายเทือ
บุตรสาวของแม่บัวผัน
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือซุ้มพ่อแม่ความเนื้อกะหวานเนื้อเสื้อใจชมเล่นไปโหเต้นแต่หัวคำถูกเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่าน
ถูกเจเด็ดข่มขืนจนเสียสติ เตลิดออกจากบ้าน ฉากนี้ทำเอาคนดูหน้าเวทีเสียน้ำตา เพราะอินในบทบาทการแสดงมาแล้ว
นอกเครื่องสลับกับไม่ไหว
จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
คิดแปลกเลยดูแลกตามเขาไปถามที่ไหนก็ไม่มีวี่แวว นอเมื่อบานเออ
โอ้ยจังไดละบัวตองออกมาก็ได้ลองได้ล่ำโลด เป็นจังไดละ ข้ามืดจืดตาคือได้พึ่งกลับมาสันดี
โอ้ยบัวตองกับมาจะเอาค่อยขอคอกเขาก็แล้วเวลาจ้าเอื้อย
โอ้ยละไปมีดไปมี
มาหอดแล้วก็ดีละบัวตอง แม่มีเรื่องสิฝากสิฟัง คือจังสี่ดอก สู้มือนี่แม่กับป่วยสามมือดีสี่มือไข่คือจังบัวตองเห็นนั่นล่ะลูก แต่ว่าแม่เป็นห่วงตั้งแต่บุญจันทร์กับบุญท่องนั่นล่ะแม่อยากฝากบัวตอง เบิงอ้ายเบิงไส้ซอยแม่แทนแม่น่ะเด้อลูก
บ่เป็นหยังดอกแม่ก็อยู่น้ำลูกคือเก่านี่ล่ะ แต่ว่าแม่เอ่ยมันนี่
จังได
มื้อนี้บัวตองกะจ้าเป็นจังใดดอก คือทอดแต่อายอุดมศักดิ์ยามใดเล่าสิกลับขึ้นมา
โอ้ยอีดาวมูฉันนั่นบ่
แม่นจ้าเอื้อย
บ่ต้องปิดหัวมันบอกทางนั่นมันอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ดีได้ดีบรรจุเป็นข้าราชการเป็นตำรวจคนนี้
อีที่เอื้อย
มันก็ฝากให้เอื้อยนี่มาดูแลเจ้ากับแม่นี่ล่ะ แต่ว่าตั้งแต่มันคุยน้ำเจ้านี่ มันละเศร้าเป็นกระเทยได้จบเจียที่พี่น้องเคยเห็นบอกกระเทยกลับใจนะ
ปาดคือดีแท้เอื้อย
กระจังว่า ฉันก็สิกลับใจน้ำมันอยู่นี่เพื่อ
เฮ้ยยายายาเอื้อย
ได้เมียได้ลูก
บ่คือบ่คือ
เออ คันมีคนดูแลแทนแม่ แม่ก็ดีใจอยู่ดอกลูก เอาจังสี่ แม่นี่
เออ
พาแม่ไปพักไปพรซะมือนี่ส่งอาการบ่ดีแล้วล่ะ
ไปไป เออไปแม่ไปนี่ล่ะคนไก่ตายมันก็เป็นจังซี่ล่ะเป่าไปนอน อันตอง
จ้า
เป่าหนาเฮือนหนาซ่านอยู่นี่เด้อ
จ้าเอื้อย
เดี๋ยวเอ้ยกลับมา
จ้า
ไปแม่ โอ้ย เป็นแต่ยังบ่น้อแม่ก็ได้
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
มึงมาดิสิวะ
เฮ้ยมาเว้ย
พวกโจรมึงมานี่เบิ้ง เฮ้ย
เอาไหนลูกพี่
มึงไปจับแม่มันฆ่าแม่มันสาเผาเพื่อนมัน
ไป
เดี๋ยวกูจัดการอีบัวตองเอง
เฮ้ยได้เลยลูกพี่
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยมึงเห็นยังกู
มึงมาดิ
อย่าสีกูอย่าสีกูโอ๊ย
เฮ้ยอีเถามึงไป
มึงสู้กูวะ สิล่างแก้บอกบุญจันทร์เว้ย ตัวฐานมันพาวาสนาหนีจากกู มาดิ มาเป็นของกูซะดีๆอีบัวตองมือนี่นะ มึง เจอมึง มึงเจอบักซีคู่ลอยกู <laughs> เรียบร้อย สะใจกูเหลือเกินวะ บักบุญจันทร์กูบอกแล้วเล่นกับไผ่บ่เล่นมาเล่นกับชายเดชผู้นี้ ทุกจนมึงอยู่ใส่กันจัดการเรียบร้อยวะ
เรียบร้อยเลยยังลูกพี่
มาแล้วลูกพี่มาแล้ว
สาใจกูยิ่งหนักว่ามันนี่
เฮือนมัน แม่มัน ผมฆ่ามันเรียบร้อยแล้วลูกพี่
สุดยอด
แต่ว่าเฮาสิมาอยู่จังสี่บ่ได้
แม่นละ
จังไดต่อลูกพี่
เฝ้าหนีลงกรุงเทพตอนนี้เลย
โอเค สั้นเตยหนีลงกรุงเทพบัดนี้
นะ นะไปบ้านนี่มา
ฉากนี้เป็นฉากอีกหนึ่งฉากในตำนานที่เป็นความประทับใจของผู้ที่รับชมหน้าเวทีนะครับ
พี่น้องเอ๋
แล้วก็ทำให้ผู้ที่รับชมนั้นเกิดการเสียน้ำตามาแล้วนะครับ
ย ฟังนิทานยังบ่ทันถึงมอง
ก็คือเป็นฉากที่ สาวบัวตองนะครับ
ดำเนินไปตามของผู้คอยจ้องอย่ามองดา
เล่ร่อนไปจนไปเจอกับบุญจันทร์นะครับซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองนะครับ
เบิ่งให้มันคุ้มค่า สมกับว่าพี่น้องมาจองมองตั้งแต่เว้น หลังจากพักฉากเว้นเป็นคนอื่นเข้ามาซ้ำบัดนี้กลับมาพบ ระวังบัวตองบาง ชีวิตป่านของห่างเล่ร่อนตามหนทางข้างฟุตบาทขาดเฮือนอยู่ บ่มีเพื่อนบ่มีหมู่ ลายแต่ผู้เหยียดเย้ยทะแลงเว้าให้เก้าใจ บัวตองนางปากกับปากบ่ได้ บ้าใบปวงเสียสติ บาปกรรมมีแนวใด จังค่อยเป็นแนวนี้ หาลังเถือสติมีจำได้ อยากบอกความในใจ ให้คนหูพอได้ ซอย บัวตองบ่อยากปล่อย ผู้มันก่อบาปไว้ให้มันได้ ย่อยัน แต่บัวตองได้แต่คิดเท่านั้น มันจังอยู่ลอยนวล ขบวนการกฎหมายฝ่ายคดีก็เลยลม คนผิดเลยหนีมงสิจับมือไผ่ดม เลยงงหงเจ้าหน้าที่ ล่องลอยมิดจีลี พยานมีสิบ่ได้ แนวเป็นใบ ปากบ่เป็น เออ พี่น้องเออ
นี่ทีละ บัวตอง ไอ้บุญจันทร์เองบัวตอง ไอ้บุญจันทร์เอง บัวตอง ผู้ใดเจ้าเป็นแบบนี้ บัวตอง ผู้ใดเห็นบัวตอง บอกไอ้มาบัวตองผู้ใดเห็นเจ้า โอ้ย เป็นเวรกรรมยัง เป็นอย่างชีวิตควงเจออย่างแบบนี้ เมียกระทิม น้องก็เป็นบ้า
อีบัวตองผู้สาวมึงนะมึงมาเบิ่ง
บัวตอง
บัวตอง บัวตองอีหลีบ่ บัวตอง ผู้ใดเฮ็ดบัวตองแบบนี้ ไอ้บุญจันทร์ เป็นอย่างบัวตองผู้สาวข่อยก็เป็นแบบนี้
ไอ้ก็บ่ฮู้กัน ไอ้จากบ้านมาตั้งหลายปีมาพอบัวตองก็เป็นสภาพแบบนี้ ต้องไปถามเอ้ยแม่นี่ ไปถามเอ้ยแม่นี่แล้วสิหูเรื่องสุยาง
อีแม่นี่ กูไปกรุงเทพกูไปสอบตำรวจกูฝากกูฟังไว้มึงดูแลผู้สาวกูซ้ำนี่มึงเฮ็ดบ่ได้บ่
ก็ย้อนบักจะเด็ดอ้ายมึงนั่นล่ะ ไปข่มขืนมันเผาเฮียนมันฆ่าแม่มัน ทุกอย่างเกิดขึ้นย้อนอ้ายมึงนั่น
โอ้ย
โอ้ย
บัวตอง
ไปตามมันพ่อกันนะก็แม่ผู้ใหญ่มาเบิ่งเด้อ
ครับ
พ่อมาเบิ่ง
สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ลูกบ้านเนี่ย
น้ำเสียงหวานปานน้ำผึ้งรำได้ไพเราะมากๆนะครับแล้วก็
สาบทสาบานได้มีบักบุญจันทร์เคยเว้าไว้
แสดงได้อย่างสมบทบาทนะครับ
แม่นผู้ใดล่ะนั่น
เป็นอีกคนที่น่าจับตามองแล้วก็
ขอรับกรรมไว้แต่เพียงผู้เดียว
มีความเป็นสตาร์สูง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำผึ้งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ